สั้นๆเลยตรีโกณคนไม่ชอบเยอะมาก จะบอกว่าค่าของ cos 36 ลบ cos 72 หารด้วย sin 36 บวก sin 36คูณ tan 18 บวก cos 36 เท่ากับเท่าใด เรามาดูเอกลักษณ์ตรีโกณกันก่อน เพราะงั้นต้องรู้สูตรตรีโกณ สูตรตรีโกณนะครับ ก็อันที่หนึ่ง เอาที่สำคัญสำคัญ sin 2x อะเท่ากับ2 sin x cos x ถ้าหากว่า2เนี่ย cos 2x เท่ากับ sin 2x เท่ากับ2 sin x cos x cos 2x เท่ากับ ก็คือมันมาจาก cos a บวก b อะเท่ากับ sin a บวก b เท่ากับ2 sin a cos b cos a บวก b เท่ากับ2 cos a cos b cos 2x ก็คือ2 cos x กำลังสอง แป๊บนึงนะ Tan x เท่ากับ sin x ส่วน cos x อันนี้จดจำไว้ก่อนให้เวลาจด ไอ้แม่ ลืมไอ้เนี่ยข้อ2 x ข้อ2เนี่ยข้อ2ก็คือ2 cos 2x เออนี่สูตรมันคือนะ cos a ลบ x a บวก b ไอ้เหี้ยกูเขียนผิดเลย ตอนนี้กูบอกให้เวลาจดอยู่แล้ว เออ ก็คือ cos a บวก b ก็คือ cos a b อ๋อ ถ้านั้นคือ sin a sin b ถ้าเป็น sin คือ sin a sin b บวก ถ้าเป็น sin โอเคโอเคเออ อันเนี้ยมันคือเอาใหม่ sin 2x เท่ากับ2 sin x cos x cos 2x เท่ากับ cos กำลัง 2x ใช่ไหม ลบ sin กำลัง 2x อันนี้เพิ่งจำยังไม่ต้องใช้นะ เอาที่ใช้ในข้อนี้ก่อนจะได้ค่อยๆจำไป เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะให้หมดเลยดีไหมแต่ว่ามันจะยังจำไม่ได้หรอก ค่อยๆถ้าเป็น cos a ลบ cos b เท่ากับ ลบ2 sin a บวก b ส่วน2กับ sin a ลบ b ส่วน2จดไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็คือ sin 2x เท่ากับ2 sin x cos x cos 2x เท่ากับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x tan x เท่ากับ sin x ส่วน cos x cos a ลบ cos b เท่ากับลบ2 sin a บวก b ส่วน2 sin a ลบ b ส่วน2มาดูโจทย์กันจะบอกว่า cos 36ลบ cos 72หารด้วย sin 36 tan 18 บวก cos 36 cos ลบ cos ได้ลบ2 sin a บวก b ส่วน2 sin a ลบ b ส่วน2ใช่ไหมก็คือลบ2 sin อันนี้บวกกันได้ หาร2ได้54แล้วก็คือ sin ลบกันลบ18 มันก็เป็นเท่ากับ อันนี้ส่วนด้วยเหมือนเดิมก่อนนะอันนี้เหมือนเดิม อันเนี้ยไซน์ลบ18คือลบไซน์18ก็คือเท่ากับ2ไซน์54ไซน์18ส่วนข้างล่างเนี่ยไซน์36อ่ะก็คือไซน์ 2x สมมติให้ x คือ18ไซน์2ของ18ก็คือ2ไซน์ x cos x มันก็คือ2ไซน์18 cos 18 tan 18ก็คือไซน์18หารด้วย cos 18บวกด้วย cos 36ไปก่อน อันนี้ตัดกัน มันก็จะได้เป็นเท่ากับ2ไซน์54ไซน์18หารด้วย2ไซน์กำลัง2 18บวกกับ cos 36อ่ะคือ cos 2x cos 2x คืออะไร cos กำลัง 2x ลบไซน์กำลัง 2x ก็คือ บวกกับ cos กำลัง2 18ลบไซน์ กำลัง18อันเนี้ยจะตัดไป ไซน์ ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะ มีอีกอันหนึ่งบอกว่า ไซน์กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1อันนี้เคยสอนไปหลายข้อละ ก็คือไซน์กำลัง2 18บวก cos กำลัง2 18ก็คือ1งั้นตรงนี้ก็ตัดไปเลย เท่ากับ1มันก็จะเหลือแค่ เท่ากับ2ไซน์54ไซน์18เราลองคิดต่อนะ ก็คือเหลือ2ไซน์54ไซน์18ไซน์54คือ cos 36ใช่ไหมก็คือ2 cos 36ไซน์18เราทำการคูณ cos 18ส่วน cos 18เข้าไป ก็คือมีค่าเท่ากับ1ปะ คูณเข้าไปเลย cos 18ส่วน cos 18คูณ cos 18ส่วน cos 18เข้าไป ปั๊บ เราจะได้ว่า2 sin cos เนี่ยคืออะไร2 sin cos 2 sin x cos x ก็คือ sin 2x ก็คือกลายเป็น sin 36มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ2 2นี่จะตัดไปใช่ไหม ตัดก็เป็น cos 36 sin 36หารด้วย cos 18อันนี้เราเติม2ไปด้านล่าง เติม2ไปด้าน2 cos 2 sin x cos x ก็คือ sin 2x ก็คือ sin 72หารด้วย2 cos 18ก็คือ sin 72เพราะนั้นตัดนี่ก็ตอบแล้ว1เท่ากับ1ส่วน2เท่ากับ 0.5 ตอนตอบนะ นี่เราก็ตอบ 0.5 ข้อนี้ต้องรู้เอกลักษณ์ที่สอนมาก็คืออันแรก sin 2x เท่ากับ2 sin x cos x cos 2x เท่ากับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x tan x เท่ากับ sin x cos ส่วน cos x cos a ลบ cos b เท่ากับลบ2 sin a บวก b ส่วน2 sin a ลบ b ส่วน2 sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1อันนี้คือที่ใช้ในข้อนี้เดี๋ยวลองจับโจทย์อีกทีเผื่อโจทย์ไม่ทัน นี่คือ a บวก b ส่วน2นะนี่คือ a ลบ b ส่วน2พอเสร็จแล้วเรามาคิดเลย เราก็ไล่มาแปลงรูป cos a ลบ cos b ก็ใช้สูตรป้าบ ข้างล่าง sin 3 2x ก็คือ2 sin cos x tan ก็คือ sin ส่วน cos บวก cos 36แล้วมันจะได้1พอดีข้างบนเหลือข้างบนเนี้ยก็คือ sin 54ส่วน cos 36 sin 18เนี่ยเราคูณ cos 18ส่วน cos 18เข้าไป แล้วก็เป็น2 sin x cos x ก็คือ sin 36เราเติม2ส่วนเราเติม2เข้าไปข้างบน เติม2ส่วน2 sin 36 cos 36ก็คือ sin 72ข้างล่างเป็น cos 18ก็คือ sin 72ก็ตอบ1ส่วน2มี2แล้วที่เราเติมมา โอเคครับเสร็จแล้วข้อที่30